จริงอย่างนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในสิกขารกสูตรว่าคหบดีบุตรการประกอบเนืองๆซึ่งการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทแลเป็นทางเสื่อมแห่งโภคะทั้งหลายดังนี้แล้ว เพื่อทรงแสดงโทษของการดื่มน้ำเมานั้นจึงตรัสว่า คหบดีบุตรโทษในการประกอบเนืองๆซึ่งการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเหล่านี้มี6ประการแลคือ เป็นเหตุเสื่อมทรัพย์ที่เห็นทันตาหนึ่ง นี่พระองค์ตรัสเกี่ยวกับเรื่องโทษของสุราเมรัยในยุคปัจจุบันที่เห็นทันตาเลยนะ เป็นเหตุเสื่อมทรัพย์ที่เห็นทันตาหนึ่งคืออันแรกเลยก็คือเสียเงินเปล่าว่างั้นเถอะ นะ ซื้อ น้ำเปล่ามาดื่มยังมีประโยชน์แต่อันนี้ ซื้อของที่ไม่มีประโยชน์เสียเงินเปล่าๆเลยเสียไปแล้ว เป็นเหตุแห่งความทะเลาะวิวาทนี่ไงอย่างที่สอง พอดื่มเข้าไปก็เมาเอะอะโวยวาย ทะเลาะเบาะแว้งกันนะ ไปดูเหอะต้นเหตุแห่งการทะเลาะส่วนใหญ่ 90% ก็มาจากดื่มสุราเมรัยหรือว่ายาเสพติดทั้งนั้นแหละ เป็นบ่อกเกิดแห่งโรคทั้งหลาย ก็คือกินเข้าไปแล้วสารพัดโรคภัยไข้เจ็บละ เป็นเหตุก่อความเสีย ชื่อให้เกิดก็คือโอ้ไปที่ไหนก็มีแต่คนปรณาว่าไอ้ขี้เหล้าไอ้ขี้เมามาแล้ว นี่ก็ไปที่ไหนเขาก็ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเพราะว่า ขี้เหล้าเมายา เป็นเหตุเปิดเผยอวัยวะที่ลับโอ้อันนี้เราเห็นชัดเจนบางคนพอเมาขึ้นมาแล้วก็ เปลื้องผ้าเปลื้องผ่อน จะมีข่าวคราวอะไรกันเยอะแยะมากมายคือถ้าเป็นผู้หญิงก็ไม่เหลือกุลสตรีแล้ว ถ้าเป็นผู้ชายก็ เขาเรียกว่า เปิดเผยสารพัดอะไรอย่างนั้น นี่เขาเรียกว่าเป็นเหตุเปิดเผยว่าที่ลับ บทคำรบที่6ว่าเป็นเหตุทำปัญญาให้ถอยกำลัง พูดง่ายว่าพอกินเข้าไปแล้วก็ทำลายบ่อนทำลายสติปัญญาของตนเอง อรรถกถาสิกขาลกสูตรนั้นว่าคำว่าอปายมุขขังแปลว่าเป็นปากแห่งความพินาศการหมั่นประกอบคือทำบ่อยๆซึ่งการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนั้นชื่อว่าอนุโยคก็เพราะเมื่อบุคคลประกอบเนืองๆซึ่งการดื่มน้ำเมานั่นโภคะทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไปและที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้นโอ้พอเมาก็มาแล้วแล้วก็โอ้กว่าจะส่างกว่าจะลุกเข้าไปทำงานทำการขี้เกียจอย่างนั้นเข้าก็เลยทำให้ดูดิทรัพย์สมบัติก็หายไปแล้วของใหม่ก็ขี้เกียจทำมันก็จะไปเหลืออะไร ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าโภคานังอปายมุขขังพูดง่ายๆเป็นปากทางแห่งความสิบหายของ โภคะหรือทรัพย์สมบัติที่จะเกิดขึ้น คำว่าสันทิฏฐิกาคืออันบุคคลพึงเห็นเองได้แก่ปรากฏในโลกนี้คำว่าธนชานิแปลว่าเป็นเหตุเสื่อมทรัพย์คำว่ากระหับปวัตตนีความว่าเป็นเหตุก่อความทะเลาะด้วยวาจาและความทะเลาะด้วยกายมีประหมัดกันเป็นต้นสองคำว่าโลคานังอายตนังก็พูดว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งมีการประหมัดกันก็คือการทะเลาะเบาะแว้งกันชกต่อยกันนั่นเอง คือเป็นเหตุแห่งโรคนั้นๆมีโรคตาเป็นต้น ใครดื่มสุราเมรัยนี่ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตาเหมือนกัน คำว่าอกิติสัญชนีคนความว่าจริงอยู่ชนพาลดื่มสุราแล้วทุบตีมารดาก็ได้บิดาก็ได้พูดคำที่ไม่ควรพูดอย่างอื่นได้มากทำสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะกรรมนั้นย่อมถูกการติเตียนบ้างอาชญาบ้าง ถูกตัดอวัยวะมีมือและเท้าเป็นต้นบ้างย่อมถึงความเสียชื่อ ทั้งในโลกนี้ทั้งในโลกหน้าสุรานั้นของคนเหล่านั้นจึงชื่อว่าเป็นเหตุก่อความ เสื่อมชื่อเสียงให้เกิดขึ้นด้วยประการฉนี้คำว่าโกปินะนิทังสนีความว่าเพราะที่ลับอันบุคคลเปิดอยู่ย่อมยังความละอายให้กำเริบ คือตามปกติแล้วเรามีความละอายในการที่จะเปิดเผยของลับต่างๆแต่พอเมาเข้ามาแล้วโอ้โหเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆมันหลุดลุ่ย นอนเลี่ยราดให้สุนัขเลียปากก็มี นะ นี่มันก็เป็นปรากฏเห็นกันชัดเจนอยู่เยอะแยะมากมาย สองคำว่าปัญญายะทุพลีกรณีความว่าสุรานั้นย่อมทำกรรมมสกตาปัญญาให้ทุลพลเหมือนสุราของพระสาคตะเถระฉะนั้น ก็คือปัญญาที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย กินไปยิ่งโง่หนักเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นพระผู้มีภาคจึงตรัสว่าปัญญายะทุพลีกรณี แต่สุราไม่สามารถทำมรรคปัญญาให้ทุรผลได้เพราะสุรานั้นไม่ไหลเข้าไปสู่ภายในปากของท่านผู้บรรลุมรรคนั่นเอง ก็คือถ้าปัญญาที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติหรือว่าเรามีสติปัญญาทำลายระบบของสมองในปัจจุบันแต่ไม่สามารถทำลายปัญญาที่เกิดขึ้นจากการเจริญสมาธิภาวนาก็เรียกว่าเป็น ภาวนามยปัญญาไม่สามารถทำลายได้เพราะอะไรเพราะผู้ที่บรรลุมรรคผลนิพพานแล้วเนี่ยหรือผู้ที่เข้าถึงสภาวธรรมที่ลึกซึ้งแล้วก็ไม่ดื่มสุราเหล่านั้นเข้าไป สองคำว่าฉัตรถังปะทังได้แก่เหตุคำลบหกเดกาสิกขาลกสูตรนั้นว่าโภคะย่อมเสื่อมคือย่อมเสียอีกอย่างหนึ่งโภคะทั้งหลายย่อมเสื่อมเพราะโทษนั่น เหตุนั้นโทษนั่นชื่อว่าเป็นเหตุเสื่อมแห่งโภคะทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งการประกอบเนืองๆซึ่งการดื่มสุราเป็นปากทางคืออบายได้แก่เป็นประตูแห่งอบายเหตุนั้นการประกอบเนืองๆซึ่งการดื่มสุรานั้นชื่อว่าอบายมุข ก็คือการดื่มสุราเนี่ยเป็นอบายมุขคือปากทางแห่งความเสื่อมหรือปากทางแห่งความฉิบหาย แม้ในคำว่าวินาสมุขขังนี้ก็ในนี้แหละที่ตั้งแห่งความประมาทในเพราะน้ำเมาคือสุราและเมรัยชื่อว่าสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐาน ความเป็นผู้พร้อมมูลด้วยการประกอบเนืองๆซึ่งสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานนั่นชื่อว่าอนุโยคคือการพยายามมีความเพียรพยายามในการที่จะดื่มมันนั่นเอง ด้วยเหตุนั้นพระคาถาจารย์จึงกล่าวว่าปุนับปุนังกรนังความว่าประพฤติเนืองๆโภคะทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วนั่นแลชื่อว่าย่อมเสื่อมเพราะทำความฉิบหายด้วยความฉิบหายเพราะการดื่มและที่ยังไม่เกิดขึ้นชื่อว่าย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะความที่คนเมาแล้วไม่มีการขนขวายในการงานทั้งหลายคำว่าโภคานังได้แก่กามคุณทั้งหลายที่ได้ชื่อว่าโภคะเพราะอาจว่าอันบุคคลพึงบริโภคผลใดอันผู้ดื่มสุราพึงเห็นเองเห็นนั้นผลนั้นชื่อว่าสันทิฏฐะ สันทิฏฐะนั่นแหละเป็นสันทิฏฐิกะ สันทิฏฐิกาอธิบายว่าปรากฏผลในเวลาพร้อมกับการดื่มสุรานั้นชื่อว่าเป็นเหตุแห่งความทะเลาะ พูดง่ายๆว่า มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทันตาเห็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันชาติที่เรารู้เห็นได้ในสันทิฏฐิกะเนี่ย คือเห็นกันจะๆเลย ว่ามันมีโทษอย่างนี้จริงๆ6อย่างตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นจริงๆ เพราะความที่คนเมามักไม่เห็นโทษในการทะเลาะชื่อว่าเป็นเหตุของโรคเพราะความเป็นสถานที่เกิดอีกอย่างหนึ่ง คำว่าอายตนังแปลว่าเป็นเหตุ เนี่ยคำว่าอายตนะคือเป็นเหตุเป็นบ่อเกิดนะ คนผู้ดื่มสุราทั้งหลายชื่อว่าย่อมถึงความเสียชื่อทั้งในปรโลกเพราะการประสบกรรมอันยังความเสียชื่อให้เป็นไปอีกในหนึ่งกรรมในที่ลับอันบุคคลไม่พึงทำโดยความเป็นของเปิดเผยชื่อว่าโกปินะ คือมันเสียหายกันทั้งในชาติปัจจุบันยังเสียหายไปถึงชาติในอนาคตด้วยนะดังนั้นเนี่ย ต้องศึกษาให้ดีว่าโอ้โหเราดื่มไปเนี่ยอย่างที่บอกมันก็เป็นปากของเราเป็น มือของเราเป็นเงินของเราแต่ทำไมมันบาปนะซึ่งพยายามอธิบายขยายความมาหลายครั้งแล้วมันบาปก็เพราะว่า เดี๋ยวต้องไปดูเรื่องขององค์แห่งศีลเปรียบเทียบถึงองค์แห่งศีล คือเหมือนเราเป็นการพยายามฆ่าตนเองทุกวันทุกวันทุกวันนั่นแหละมันก็เลยบาปทุกวันทุกวัน บัณฑิตพึงเห็นความในข้อนี้อย่างนี้ว่าก็ชนผู้เมาเพราะเมาสุราแล้วในเวลาที่ตนยังไม่เมาปกปิดกรรมเช่นนั้นที่ตนทำไว้ก่อนเที่ยวไปในเวลาที่เมาแล้วย่อมเปิดเผยคือทำให้ปรากฏ แม้แก่เหล่าชนผู้เป็นข้าศึกด้วยเหตุนั้นสุรานั้นของชนเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าโกปินะนิทังสนีเพราะการเปิดเผยอวัยวะเป็นเหตุยังหิริกำเริบคือ โอ้ ทีแรกก็มีความกระมิดกระเมียนแต่ว่าพอดื่มเข้าไปเมาก็โอ้โหเรี่ยราดเลยนะเสื้อผ้าอาภรณ์เปิดหมดอะไรหมดนี่มันก็มีปรากฏอยู่อย่างนั้น คำว่ากรรมสกะตะปัญตับปัญญังพึงเห็นสักว่าเป็นอุทาหรณ์ใครๆก็สามารถจะรู้ได้ว่าสุราย่อมทำปัญญาอันเป็นโลกียะบางอย่างให้มีกำลังเพลาโดยแท้ คือถ้าเมากันไปแล้วโอ้จะคิดการคิดงานอะไรมันมืดมันไม่คล่องมันมีปัญหาสารพัด บุคคลผู้มักดื่มน้ำเมาย่อมไม่รู้อรรถไม่รู้ธรรมย่อมทำอันตรายแก่มารดาบิดาย่อมทำอันตรายแม้แก่พระพุทธพระปัจเจกพุทธและสาวกของพระตถาคต ย่อมถูกครหาในที่จะทำถึงทุกขติในสัมปรายภพถึงความเป็นบ้าในภพต่อๆไปเนี่ยดูโทษมันนะ คือพอเมาเขาแล้วโอ้ตบตีพ่อแม่ก็ได้ทำร้ายลูกตนเองก็ได้ หรือบางคนเนี่ยไปกล่าวจ้วงจาพระพุทธเจ้าไปพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือสาวกของพระพุทธเจ้า โอ้สารพัดเลยที่จะเป็นไปเรียกว่าขาดสติไปแล้วเนี่ยทำได้ทุกอย่าง ดังนั้น ภพชาติต่อไปยังจะต้องไปเป็นคนบ้าในภพชาติต่อไปอีก โทษมันเยอะแยะเลยนะส่วนผู้สำรวมจากการดื่มน้ำเมาย่อมเข้าถึงความไปสงบโทษเหล่านั้นและคุณสมบัติอันตรงข้ามจากโทษนั้น เพราะฉะนั้นความสำรวมจากการดื่มน้ำเมานี้บัณฑิตพึงทราบว่าเป็นมงคล อันนี้ก็เป็นการขยายความให้พวกเราได้เห็นว่าเอ๊ะมันมีโทษอย่างไรนะพระพุทธเจ้าจึงได้มาตรัสเป็นมงคลในข้อนี้เอาไว้ แล้วก็ทำไมถึง พยายามให้ ชาวพุทธหรือชาวโลกเนี่ยงดเว้นจากการดื่มน้ำเมานี้เสียเพื่อจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ท่านก็เลยขยายความจนกระทั่งมาถึงการที่เราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เลยน้ำเมาเหล่านี้เลยท่านบอกว่านี้แหละชีวิตก็เป็นมงคลคือความเจริญรุ่งเรืองอีกประการหนึ่ง ดังนั้น วันนี้เราจะเห็นได้ว่าโทษของการดื่มน้ำเมากับคุณของการไม่ดื่มน้ำเมานั้นมีความแตกต่างกัน เดี๋ยวในคราวหน้าเราค่อยมาศึกษาเรียนรู้ตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของโทษการดื่มน้ำเมาแล้วก็อานิสงส์ของการไม่ดื่มน้ำเมาว่าเป็นอย่างไรส่วนวันนี้นั้นก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการขอให้บุญรักษาขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบไปด้วยกุศลขอความปรารถนานั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายติดตามมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญขอเจริญพร